สาวอุบลรอรักเนี่ย ถ่ายคลิปนะจ๊ะ Say hello หน่อย
ฮัลโหล
สบายมากเลย
สบายไหมยาย
สบาย
ปวดหน้าขาไหม
ชิว
ไข้หายเลย
มาอีกไหม
แล้วแต่
คิดก่อนค่ะ แล้วแต่ช่วง
แล้วแต่บุญ
แข็งแรงไหม
แล้วแต่บุญวาสนา
ถ้าร่างกายแข็งแรงก็มา ถ้าบุญมีวาสนามี
บุญพาวาสนาส่งเนาะ มาทางนี้ดีกว่า
กันนะจ๊ะ
งานเกษียณนะยายเนาะ ฟิตร่างกายนะ
เดี๋ยวไปถึงเกษียณเถอะ
เป็นบุญผลาเอ้เนาะ
ดูท่าทางไม่เหนื่อยนะ ทำไมมีแต่คนแบบปอดแข็งแรง
สดใสมากเลย สวัสดีค่ะ
คนมีบุญ
เราขึ้นมาแล้ว
สาธุ
คนเยอะมากเลย
รางวัลที่ 1 ใช่ไหมงวดนี้
ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ ขนาดว่าบ่ได้มาก็ได้มา
เออ
ครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกของเราเหมือนกัน เขาคิชฌกูฏ
ระวังนะจ๊ะ ระวัง
ตอนเดินขึ้นประมาณ 45 นาที เหนื่อยมาก แต่ตอนลงน่าจะเร็วกว่า ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ข้างบนอากาศเย็นดี สบาย
หมอกเยอะมาก
เดี๋ยวใส่เสื้อขาวมาแบบตอนถ่ายตอนกลางคืนมันเห็นอะ
เออ
เสื้อเหลืองก็แจ่มนะ
เออ แจ่ม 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 ถ้าใส่เสื้ออื่นมามันจะไม่
เสียงน้องนางกำลังจะไปอีกแล้ว
พี่น้ำ พี่น้ำ ระวังนะ ระวัง
ไอเศร้า ไอเศร้าแต่เสียงกำลัง
แหบอีกบ่
มา
เออ